โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวผมจะมี ไอคอร์ดที่ต่อจากเมื่อก่อนนะที่ผมเล่นทีละคอร์ดเอ้ยทีละช่องให้ดูว่ามันมีคอร์ดอะไรบ้างเนี่ย วันนี้ผมมาฟอร์มคอร์ด A นะ เนี่ย คอร์ด A อย่างเงี้ยนะ แต่ว่าทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมครับ เอานิ้วชี้ป้องไว้ตรงนี้ครับ ที่เหลือก็จับเป็นคอร์ด A เนาะเนี่ย ดูเลยครับเนี่ย เป็นคอร์ด A นะ เดี๋ยวเรารูดไปทีละช่อง เดี๋ยวเราดูว่ามันจะได้คอร์ดอะไรบ้างนะ ผมจะรูดให้ดูนะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจค่อยย้อนดูรีเอานะครับ เผื่อจะได้คอร์ดใหม่ๆบ้าง สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ สำหรับคนที่รู้ก็เม้นได้นะครับ บอกได้ ตรงนี้เป็น A นะครับ ต่อไปก็จะเป็น A sharp นะครับ A sharp A sharp แล้วก็ B นะครับ B B C C sharp D ครับ นิ้วมันจุกไม่ถนัดนะครับ สังเกตได้นิ้วมันยัดไม่ลงนะครับ ผมจะทำงี้ นิ้วนางครับ กดให้ได้สามเส้นเลย กดไปที่เนี่ยหนึ่งสองสามนะครับ สาย สอง สาม สี่เนี่ยนะ กดให้ได้สามช่องเฮ้ยสายสามสายเลยนะ เนี่ยนะ D นะครับ D sharp E นะครับ นี่คอร์ด E นะ E กับ F นี่ติดกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตเลย E F ต่อไปก็ F sharp F sharp แล้วก็ G นะ ตรงนี้ G แล้วก็ G sharp G sharp ครับ ถึงช่อง สิบสอง แล้วก็จะเป็น A เหมือนเดิมครับ เราจะมาจบที่ช่อง สิบสอง ครับ ถ้าพวกนี้ A ก็ไล่ไปเหมือนเดิมครับ A B C D ไล่เหมือนเดิม แต่ส่วนมากเขาไม่ไปครับ มันลึก อ่า อันนี้เป็นฟอร์มคอร์ด A นะเพื่อนๆ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นคอร์ด F นะ คอร์ด F ดูว่าเราไล่คอร์ด F ไปเรื่อยๆ เราจะได้คอร์ดอะไรบ้างเนาะ F เออ E ก่อนดีกว่า เราจะเอา E เลย มาตั้งแต่ E เลย เนี่ย มันเป็นฟอร์มเดียวกันเนาะ คอร์ดฟอร์มเดียวกัน แต่ ตัวเนี้ยมันก็เหมือนนิ้วที่ละทาบมันแหละ ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ย เนี่ย จริงๆมันมีแบบฟอร์มของมันอยู่ มันมีสูตรของมันอยู่ เนี่ย เนี่ยเป็นคอร์ด E นะเห็นไหมผมเอานิ้วออก เพราะตัวนี้ก็เหมือนนิ้วที่ละทาบเนาะ อ่ะ ไปเลย ทีละช่องนะครับ E F เนี่ยเห็นไหม เป็นคอร์ด F ที่เราจับเนี่ย E กับ F เห็นไหม อยู่ด้วยกันไม่มี E sharp นะครับ ไม่มี E sharp ไม่มี E แล้วก็ F เลย F F แล้วอะไร F sharp F sharp แล้วก็ G G แล้วก็ G sharp G sharp แล้วก็ A A แล้วอะไรครับ A A แล้ว A sharp A sharp แล้วก็ B B แล้วก็ C ครับ B กับ C ก็เหมือน E กับ F นะครับ ไม่มี sharp นะครับตรงนี้ ไม่มีไม่มี sharp กั้น B C C sharp C sharp แล้ว D อ่าตรงนี้ D นะครับ D แล้วอะไร D sharp D sharp แล้วก็สุดช่องสุดช่องสิบสองนะ ก็คือ E เนี่ยจบที่ E นี่เป็น E ที่ลึกมากนะเนี่ยตัวเดียวกัน เนี่ยเสียงเดียวกันนะครับเนี่ย สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ เพื่ออยากหาคอร์ดในเล่น หาทางการแกะโซโล่อะไรเงี้ยเพราะมันมาจากคอร์ดพวกนี้แหละครับ เป็นทางของมัน อ่ะโอเค นี่ก็ วันนี้เราก็ได้ไปสองชุดนะครับ พอก่อน <laughs> อันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิป แบบพื้นฐานนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องโซโล่จริงๆ แล้วผมก็เป็นแบบพวกที่ชอบเล่น folk song มากกว่า ชอบ cover เพลงมากกว่า แต่ตรงนี้เป็นความรู้ที่ผมอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลงพื้นฐานแบบตื้นๆเลย basic มาเลยแบบตั้งแต่เล่นกีตาร์ไม่เป็นเลย ดีดยังไง จับคอร์ดยังไง เว้นจังหวะยังไง เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆสอนให้เนาะ ไปนะครับเพื่อนๆ